สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Che Chef ครับ วันนี้พามาดูงานไถกลบครับ งาน ไรอ้อยครับนี่ จอนเดียร์ครับ เขียวเหลือง ครับกำลังวนมา แต่ไกลครับ ไถจอนเดียร์ครับของเสี่ยยุทธครับ มาแล้วครับ คันนี้ได้ถ่ายหลายรอบแล้วครับจอนเดียร์คันนี้ มาแล้วครับเดี๋ยวได้ดูโฉมใกล้ๆครับ งานเตรียม นี้ใส่ปุ๋ยครับปุ๋ยขี้ไก่ ใส่กับปุ๋ยไปด้วยเลยครับแหมฝุ่น กระจายครับ เดี๋ยววันนี้ก็เอานี่ครับ เกินร้อยครับเกินร้อยเกินร้อยเอามาให้เสี่ยยุทธหน่อย จะได้มีกำลังครับลืม ครับ นี่ครับจอนเดียร์ 5055e ครับ ผาน3ครับวันนี้ ลึกๆไปเลย กบลึกๆไปเลยครับงานผาน3นี่มาดูรอยวิ่งครับ ฝั่งนี้กันเลย ไปแล้วครับ วิ่งยาวๆไปเลยครับ โอ้นกเอี้ยงมาเตรียมกิน หนอนครับ ใส่เดือนหนอน ไรแดง ต่างๆครับอยู่ใต้พื้นดินครับ นี่แสดงว่าบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ ใต้ดินครับ ถ้ามีสารเคมีเยอะก็คงจะลงมาน้อยครับ นี่บินกันสนุกสนานเลย เหมือนกับ เราครับหน้าฝนหน้าใหม่นี่เจอ โดนฝนมาก็ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำ มาสักครู่สายนะครับหน้าเชิด นี่ครับวนมาแล้วครับ อย่าเดินนิดนึงครับ ครับหมุนตัวรถมาแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดู ทางนี้อีกรอบครับ นี่ครับได้ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ฮะเน้นใส่ปุ๋ยขี้ไก่ครับตรงนี้ ได้กลิ่นมาเลยทีเดียวครับ มาแล้วครับ ดูกัน โอ้คันใหญ่ๆเลยครับ ผาน3ครับงานผาน3โอ้ฝุ่น โอ้ดูแผ่นดินพลิกครับ ก็วิ่งวนช่วงล่องตรงกลางนะครับวนไปวนมาครับ วิ่งมันยาวครับ ดินแห้งหมดแล้วครับน่าจะไม่มี ติดลมติดอะไรแล้วครับน่าจะสบายสบายครับนี่ น่าจะวิ่งชิวๆไปเรื่อยๆครับ โอ้เสียงฟาสฟาส วนมาแล้วครับ โอ้หน้าอะไรสีแดงๆเนาะเดี๋ยว น่าจะไม่นานก็เสร็จครับนี่วนเร็วขนาดนี้ครับ นี่ครับมาให้ดูใกล้ๆอีกรอบแล้วครับ ชุบ พุ่งกระจาย นี่ เรียบร้อยครับก็จะวนไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับวน จนเสร็จแล้วครับ โอ้ฝุ่น โอ้ฝุ่นโอ้ ฝุ่นกระจาย โอ้รถหายแล้วครับ เอ้ารถหายจริงๆครับตอนนี้โอ้ รถหาย ไปเห็นรถเลยครับโอ้โผล่มาแล้วครับ แหมฝุ่นนี่ บดบังไปหมดเลยครับ ครับไงฝากกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยครับ ขอบคุณที่รับชมครับ เดี๋ยวจะหาคลิปใหม่ๆมาให้ พี่น้องได้รับชมครับ สวัสดีครับ